สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิพาพี่น้องมาช้อปปิ้งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลิกงานตอนบ่ายๆ เฮาก็สิชวนแม่ครัวพนักงานในร้านเนาะค่ะ น้องๆมาย่างเดินช้อปปิ้งในร้านขายของส่งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่ทำร้านอาหารเนาะค่ะ เป็นร้านขายของมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง มีเสื้อผ้าหน้าแพร มีของขายสำหรับคนที่เปิดร้านอาหารเนาะค่ะ อ่า ทุกคนที่อยู่ร้านอาหารก็สิรู้จัก ก็มีร้านอาหารก็สิรู้จัก อ่า ร้านขายของส่งตรงนี้เป็นอย่างดีเนาะค่ะ ชื่อร้านอาริโกเนาะค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุด อ่า ของตลาดส่งในเจนีวาเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งเหล้ายาอาหารพี่น้องเยอะแยะเลย มื้อนี้เราก็สิพามากันมาย่าง อ่า หาซื้อของกันพี่น้องตามมาค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้เนาะค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ตามมาเบิ่ง มาช้อปปิ้งนำกันมื้อนี้พี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเป็นมุมข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะค่ะ เราก็สิไปช้อปปิ้ง มื้อนี้เป็นวันเกิดที่อยากจะกินอาหาร อ่า เฮ็ดกันเองแบบบ้านเราเนาะ เราก็สิมาช้อปปิ้ง เพราะว่าแถวนี้ก็สิมีอาหารสดนำพี่น้อง เบิ่งค่ะ ผลหมากรากไม้นะคะ เยอะแยะเลย มีของช่องแข็งนำพี่น้องเบิ่งค่ะ เยอะแยะใหญ่อีหลีพี่น้องค่ะ เราก็สิมาปะช้อปปิ้งประมาณอาทิตย์ละเทื่อหนึ่งเพื่อสิเฮ็ด อ่า ซื้อกับข้าวไว้ให้พนักงานเนาะ นี่ก็เป็นโซนที่มีอาหารมีผลไม้เนาะค่ะ ผลไม้บ้านเราก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง มีแต่ผลไม้ที่ส่งมาต่างประเทศเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารสด อาหารทะเลพี่น้อง มีหอย มีปลา โซนนี้ก็สิมีหอย มีปลาเนาะค่ะ ของสดๆเลย มีกุ้งนะคะ มีปลาแซลมอนนะคะ มื้อนี้เราก็ช้อปปิ้งไปหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ มี อ่า ปลาทูน่านำพร้อมเนาะค่ะ แดงๆนี่ก็คือปลาทูน่าเนาะพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ มีหอยเชลล์นำนะคะ เอามาช้อปปิ้งกันพี่น้อง มาเบิ่งว่าเราสิได้อิหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ตามมาพี่น้องจ๋า โซนอาหารสดเนาะค่ะ ผลหมากรากไม้ก็หลายพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่มีแนวเป็นตากินคือบ้านเราเนาะค่ะ มีแต่ผลไม้ เอ่อ ต่างประเทศ มีกีวี มีบักแตงไทย มีเมลอนเนาะค่ะ อ่า นี่ก็เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นตากินคือบ้านเราพี่น้องจ๋า ค่ะ มีอะโวคาโดนะคะ ขายถูกๆอยู่นี่บ่แพงปานใดพี่น้องเนาะ แอปเปิล มีสาลี่ หลายอย่างพี่น้อง มีบักส้มเนาะค่ะ ค่ะ ผลไม้ต่างประเทศก็มีองุ่นอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้องก็มาย่างช้อปปิ้งนำกันเนาะค่ะ โซนอาหารสดของเราเนาะค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ โซนนี้ก็สิมีผักไทยนำพร้อมเนาะพี่น้อง ผักไทยของเราก็สิมีผักเอ่อโหระพา ผักกะเพรานะคะ แล้วก็มีต้นหอม มีผักชี มีใบสะระแหน่นะคะ ผักเอ่อคะน้านะคะ มีหลายๆผักเลยพี่น้อง มีมะเขือนำพร้อมเนาะค่ะ ค่ะเยอะแยะเลย อันนี้ก็สิเป็นโซนอาหารอ่าสดเนาะค่ะ เป็นเนื้อ เป็นหมูนะคะ มีไก่ มีหยังนะคะ เยอะแยะเลยพี่น้องจ๋าอ่าถูกๆเนาะค่ะ นี่ค่ะก็สิมาลดราคาก็มีอยู่ในช่องนี้นะคะ เนื้อสันเนื้อดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ถูกๆเนาะค่ะ อย่างหมูสามชั้นนี่กิโลละเก้าแฟรงค์พี่น้องจ๋าอย่างถูกเลย เราสิเอามาเฮ็ดเป็นอ่าหมูกรอบหมูหยังก็ได้เนาะค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ถูกๆค่ะ เนื้อถูกกว่าบ้านเราค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ มาเที่ยวตลาดนำกัน มาช้อปปิ้งนำกันมื้อนี้พี่น้องจ๋า ข้าวของเยอะแยะเลยเนาะค่ะ ร้านใหญ่อีหลีพี่น้อง ย่างจนเมื่อยแล้วค่ะ เมื่อยแล้วก็สิได้พากันกลับละ ข้อยบ่ไหวแล้ว <laughs> ช้อปปิ้งจนเมื่อยเต็มคันรถแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เบิดกันไปเบากระเป๋าวงวังเลยพี่น้อง เพราะว่ามาช็อปแต่ละที่ก็ขนกันไปเยอะแยะเลยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็พาพี่น้องมาช้อปปิ้งเนาะ ของไทยเราก็มีเด้อพี่น้อง ของโซนเอเชียก็มีเนาะค่ะ อ้าวและแล้วก็เต็มคันรถนะคะ ไปพี่น้องไปจ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านกันเฮาค่ะ อ้าวฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาชีวิตต่างแดนมาให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ